สวัสดีครับ มาพักเบรกกันไปแล้วนะครับ มาต่อกับชาวราศีกรกฎ กันนะครับผม ก็ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านนะติดตามรับชมกันมานะครับ ในเรื่องการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับตำแหน่งดวงดาวนะครับใน ศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยนะครับ โหราศาสตร์ไทยก็มีหลากหลายศาสตร์ในการที่ใช้คำทำนายนะครับ หรือก็เรียกว่า สูตรในการทำนายนะครับ การอ่านค่านะฮะก็มีหลายแบบนะครับการอ่านค่า ในเรื่องของทักษะบ้างนะครับคู่ดาวนะครับคุณภาพของดวงดาว และตำแหน่งดาวที่อยู่ในภพนะครับผม ค่อนข้างที่จะเกิดการซับซ้อน นะครับในการอ่านหรือตีความออกมา ให้เป็นคำทำนายได้นะครับก็เหมือน keyword กุญแจนั่นแหละครับผม ปัจจัยนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การทำนายเนี่ย เราพูดแต่ละคลิปเนี่ยก็แค่เป็นเรื่องการพูดคุย แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการโต้ตอบถ้าเรามีการโต้ตอบกันด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะว่า เข้าใจซึ่งกันและกันได้ในการดูดวงนะครับ อาจจะแบบว่าอ๋อตัวชะตากำลังทำนี้อยู่ปัจจัยนี้จะดีไหมแล้วมีผลที่จะดีตามมาหรือจะเสียหายอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในเรื่องของการอ่านค่าของดวงดาว นั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ราศีกรกฎนะครับผม ก็คือสัญลักษณ์เป็นรูปปูนะฮะอิทธิพลดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์นะครับ ของตัวท่านนะครับผม ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดก็คือวันที่15กรกฎาคมถึง16สิงหาคมนะครับชาวราศีกรกฎของตัวท่านเลยนะครับตำแหน่งดาวผมจะพูดถึงในช่วงนี้แล้วก็สืบเนื่องกันไปจนถึงมิถุนายนไปเลยนะครับ จะเริ่มทำความเข้าใจกันต่อเนื่องนะครับ ก็ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพการงานท่านนะครับผม ดาวที่ยังไม่ได้ย้ายนะครับจะมีดาวอะไรบ้างนะครับผม แป๊บหนึ่งนะฮะขอสัมพันธ์ตรงนี้ก่อน มาอยู่ตำแหน่งเดิมก่อนนะครับผม นะฮะ วันที่20นะครับดาวจันทร์หรือดาวประจำตัวท่านเนี่ยอยู่ในภพการงานนะฮะสัมพันธ์ในภพการงานแน่นอนนะฮะ จากมุมดาวนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ท่านเห็นอยู่นะ อังคารอยู่ในเรื่องดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในเรื่องของอังคารภพการงานของตัวท่านแน่นอนนะฮะแล้วก็มี ดาวอังคารเนี่ยอยู่ในภพมรณะนะฮะ ฟังดูแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นรู้สึกว่า ไม่ค่อยดีนะครับชาวราศีกรกฎ ไม่ดีก็แปลว่าเป็นหัวข้อละว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะฮะ เห็นไหมฮะ มรณะ แล้วก็มีดาวเจริญการงานดาวจันทร์เนี่ยอยู่ภพของการงานสัมพันธ์กับดาวอังคารที่อยู่ในภพมรณะเขาเรียกโยกกันอยู่เห็นไหมฮะ แล้วก็ มีดาวราหู ของตัวท่านด้วยนะครับผมช่วงนี้ นะฮะในมุมดาวนี้ค่อนข้างที่จะ ภาพรวมเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยยังอยู่ในจังหวะที่ยังไม่ได้สู้ดีเต็มที่นะครับ ของตัวท่าน นะฮะ แล้วก็ ความหมายเนี่ย ช่วงนี้วันที่ 20 พฤษภานะฮะ หลังจากนั้นดาวพุธจะย้ายนะฮะย้ายไปวันที่ 25 พฤษภาคมนะพุธ ชาวราศีกรกฎนะครับ พุธเจ้าของบ้านที่เป็นวินาศเนี่ย ก็สัมพันธ์ ตัวชะตานะครับวันที่ 25 นะครับ ดาวพุธโคจรนะครับ วันที่ 25 นะครับ สังเกตนะครับว่าดาวจันทร์ท่านก็โคจรอยู่ วินาศด้วย นะครับผม ดาวทั้งหมดไปกระจุกวินาศหมดเลย เห็นไหมครับผม หัวข้อนี้ จะเป็นความหมายที่เรียกว่า ได้รับรู้ได้ยิน นะครับในเรื่องที่เกิดคำว่าเสียหายอย่างนี้เป็นหัวข้ออย่างนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของงานการก็ได้อาจจะมีปัญหาการงาน1ประเด็นนะครับ1ประเด็นก่อน2มีดาวศุกร์สัมพันธ์ตำแหน่งนี้ด้วยกับเรื่องความรักที่กำลังเคร่งเครียดอยู่นะฮะช่วงระยะนี้เพราะสัมพันธ์กับดาว อังคารดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่กำลัง เล็งกันอยู่นะฮะช่วงระยะนี้ไม่นิ่งนะฮะ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ยังไม่นิ่งนะครับทำให้อยู่ในภพ การงานและคู่ครองหุ้นส่วนอย่างเงี้ยปัญหานะครับ ของตัวท่าน ถือว่าดาวมุมดาวไม่ค่อยสวยจริงๆนะครับ ในช่วงระยะนี้นะครับ ดาวพุธ ก็มนนะจากที่ย้ายมาวันที่ 25นะฮะทำให้พุธเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้คาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ บางท่านเนี่ยมีเกิดการปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องการจัดการในเรื่องธุรกิจหรืองานการนะฮะ ปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าดาวงานไปลงมรณะกับพยายามซ่อมแซมอย่างเงี้ย ในเรื่องที่ทางปัญหาปรับเปลี่ยนโยกย้ายการซ่อมแซม ของตัวท่านได้แล้วในระหว่างเรื่องสุขภาพด้วยนะฮะเพราะดาวจันทร์สัมพันธ์ในช่วงระยะนี้ของคุณนะครับ ก็คือวันที่ 25 นะครับผมของพฤษภาคม ของตัวท่านนะครับชาวราศีกรกฎ หลังจากนั้นก็ยาวไปเลยนะฮะดาวก็จะไม่เกิดการย้ายแล้วนะครับ ช่วงระยะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับ พอเข้าเดือนมิถุนายนนะครับผมเข้าเดือนมิถุนายนครับ ของชาวราศีกรกฎนะครับบางท่านอาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะฟังไม่ปฏิปต่อนะฮะตั้งแต่คลิปแรกก็ขออภัยด้วยนะครับ พอวันที่มิถุนายนนะครับดาวที่จะย้ายเนี่ยก็คือวันจันทร์ที่8ศุกร์นะฮะศุกร์ย้ายนี่เป็นดาวพักนะครับดาวพักให้กับเรานะ ดาวศุกร์นะฮะจากที่ เป็นวินาศมีความหมายทั้งที่ทางที่อยู่เนี่ยนะครับเนี่ย บางท่านมีการซ่อมแซมนะฮะดูแลแก้ไขปรับปรุงนะครับดาวศุกร์ก็โคจรถอยมานะครับผมดาวศุกร์โคจรถอยมานะฮะ ศุกร์เป็นลาภะนะฮะศุกร์ลาภะด้วยนะฮะ และดาวอาทิตย์ยังไม่ได้ย้ายใช่ไหมครับศุกร์ลาภะทำให้ดาวเจ้าเรือนการเงินที่เป็นลาภะอยู่เนี่ยนะครับสัมพันธ์บางท่านเนี่ย ขาย ที่ทางหรือจะมีเกณฑ์ขายอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงระยะนั้นนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับ ศุกร์เป็นเกษตรลาภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นลาภะเจอกันด้วยนะครับช่วงระยะนั้นนะครับไม่ทราบว่าจะแบบว่า ทำเรื่อง ซื้อขายที่ทางธุรกิจอะไรยังไงนะฮะ สัมพันธ์ช่วงระยะนั้นนะครับของตัวท่าน อิทธิพลนะครับ ดาวศุกร์ย้าย หรือเรียกว่าดาวศุกร์ถอยนะครับวันที่8นะครับชาวราศีกรกฎเกตย้ายไปสู่ราศีมีนนะครับ เกตนะฮะสัมพันธ์กับ ดาวพฤหัสนะครับผมตัวท่านนะ บางท่านกับเรื่องความรักเนี่ย ยังคลุมเครือกันอยู่นะครับยังคลุมเครือกันได้นะครับชาวราศีกรกฎยังคลุมเครืออยู่นะฮะทำให้ความคิดกับเรื่องคู่ครองหรือปัญหาคนรักเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะ ช่วงหนึ่งที่ดาวศุกร์ที่ดีกับเรานะครับแต่ถามว่าดีแค่ไหนเพราะดาวศุกร์ก็ต้องกลับมาวินาศอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าจะแบบจบสิ้นหรือยังแบบปัญหามันยังไม่หมดไปนะครับชาวราศีกรกฎ ช่วงนั้นนะครับผม มาต่อนะครับ คลิปนี้ชาวราศีกรกฎนะฮะเดี๋ยวต่อด้วยราศี สิงห์ไปเลยนะครับผมวันนี้ ยาวเลยนะครับช่วงรอบดึกนะครับผมบางท่านลองกับชาวราศีสิงห์ก็เดี๋ยวได้ชมกันนะครับ พอวันที่16นะครับดาวอาทิตย์ย้ายกับดาวอังคารย้ายนะครับ อาทิตย์ย้าย อาทิตย์การเงินนะฮะอาทิตย์การเงินของตัวคุณนะฮะ การเงินด้วยล่ะ ก็ลงคำว่าวินาศด้วยเหมือนกันนะครับดูสิเห็นไหมฮะ นะครับ ดาวอังคาร จากที่ดาวที่เป็นมรณะใช่ไหมฮะ แล้วก็ย้ายไปนะครับ ดาวอังคารเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะครับผม <coughs> ดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะครับ บางท่านเนี่ยผมบอกว่า ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำงานบางท่านฮะอย่างเงี้ยดวงอย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้ปัญหางานการอะไรเงี้ย ของตัวท่านนะครับ ดาวอาทิตย์ ก็มีความหมายภพวินาศอยู่ในเรือน วินาศเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะครับช่วงระยะนั้นนะครับ แต่ข้อดีนะครับ ในอนาคตข้างหน้าดาวอังคารเนี่ยกับชาวราศีกรกฎนะครับ ก็จะกลับไปที่ทางที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของงานการของตัวท่านได้นะฮะ จะเกิดผลที่ดีนะฮะแต่ตอนนี้ยังนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายน หัวข้อเนี่ยผมจะไปความเคร่งเครียดนะฮะกับเรื่อง ปัญหาของเรื่องคู่ครองคนรักนะครับแล้วก็ อาทิตย์ไปวินาศเนี่ยเจอดาวพุธที่มนอยู่นะฮะมนนะฮะดาวพุธเนี่ย พุธเนี่ยคือในเรื่องของการล่าช้าในเรื่อง เงินทองสัญญานะครับ อาจจะมีเครดิตหรือเรียกว่า ไม่เป็นไปตาม ต้องการวันนั้นวันนี้นะฮะช่วงระยะนั้นของอิทธิพลดาวพุธของตัวคุณนะครับ ช่วงระยะนั้นนะครับผม ที่ผมพูดนี่คือวันที่16ที่ดาวย้ายไปแล้วนะครับ ในเรื่องค่าใช้จ่ายยังมีผลอยู่นะครับ หลังจาก ดาวที่โคจรอยู่ตำแหน่งนี้นะครับพอเข้าวันอาทิตย์ที่21นะฮะดาวพุธที่มนอยู่ที่มีภพวินาศเนี่ยนะฮะ จากที่เสียไปนะฮะจะเป็นภพลาภะใช่ไหมครับผม ลาภะแล้วมีดาวศุกร์ด้วยนะครับ ลาภะเป็นดาวศุกร์ด้วยนะครับ เป็นความหมายที่ดี ให้กับท่านนะฮะ ท่านน่ะเงินเนี่ยดาวเจ้าเงินมีเรื่องใช้จ่ายแน่นอนนะฮะ ความเจ็บป่วยนะฮะสุขภาพซ่อมแซมนะครับ รักษานะครับ ดาวพุธก็ยังเป็นลาภะและก็ดาวศุกร์ด้วยช่วงระยะนั้นก็เป็นความหมายที่ดีก็หมายความว่าสัมพันธ์กับทั้งดาวคู่ครองนะครับช่วงระยะนั้นความเข้าอกเข้าใจก็จะกลับไปที่ทางที่ดีขึ้นนะครับของตัวท่าน ในช่วงระยะหนึ่งก่อนนะครับชาวราศีกรกฎนะฮะ เดือนมิถุนาเนี่ย ถ้าภาพรวมนี่ยังไม่นิ่งนะครับยังไม่นิ่ง เข้ากรกฎาสิงหาเนี่ยผมให้ ดีกับชาวราศีกรกฎนะ เพราะว่าเราผ่านช่วงวิกฤต ในชีวิตมานะครับ แต่ข้อดีของชาวราศีกรกฎนะฮะ จะสัมพันธ์ในเรื่องของดาวคู่ครองนะฮะสัมพันธ์ตรงนี้ที่จะดีเพราะว่าดาว เกิดการเกื้อหนุนนะฮะบางท่านนี่ใช้ชีวิตกับคู่ครองมาเนี่ย ก็จะสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามและคู่ครองที่จะโอเคกับเราอยู่ นะครับ เรียกว่ามีบทบาทหรือสาระสำคัญเขาเด่นกว่าเราอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละครับดาวคู่ครองเปรียบเทียบเหมือนดาวเกื้อหนุนนะครับตรงนี้ ให้กับชาวราศีกรกฎ ของเดือนมิถุนายนนั่นแหละครับ ถ้าให้ดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยต้องอยู่ในเรือนของคุณทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีความหมายที่ดีดาวอังคารเนี่ยจะย้ายไป ก็จะเป็นภพความหมายที่ดีต่อตัวท่านในเรื่องของการงานที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอให้ฟันฝ่าไปให้ได้นะครับชาวราศีกรกฎ ของทุกท่านนะครับผมตรงนี้ เหมือนเดิมครับคลิปนี้วันนี้ก็เรียกว่าสลับ ปรับเปลี่ยนแนวนะฮะจากที่ผมอัดคลิปวันนี้ผมก็มาพูดสด บางท่านฟังอยู่อาจจะไม่ใช่ราศีตัวเองนะครับแต่บางท่านฟังเพื่อที่จะหาความรู้ก็ดีใจด้วยนะครับในเรื่องของการทำนายของดวงดาวนะครับผม อย่างที่ทราบนะครับทางช่องก็ยังมีเรื่องการจำหน่ายหนังสือสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ N665599N ฮะทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคตาราศีของหมอณัฐวัฒน์นะครับแล้วก็แฟนรายการอยู่ที่ต่างประเทศก็รับฟังนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับ ในเรื่องการแบบว่า ทำคลิปนะครับสามารถดูได้ คนไทยอยู่ต่างแดนนั่นแหละครับผม ขอให้ฟันฝ่าไปได้นะครับชาวราศีกรกฎแล้วผมจะพัก เบรกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วจะกลับมานะครับ คลิปหน้าชาวราศีสิงห์นะครับของเดือนมิถุนายน นะครับผม คุณตุ๊กรอคลิปหน้านะครับมิถุนายนผมจะพักเบรกก่อนนะฮะเสียงแหบแห้งนะฮะนอนสต็อปเลยนะครับวันนี้เปลี่ยนแนวนะครับ กรกฎวันอาทิตย์เพิ่งมาถามนะครับ ดาวอาทิตย์ยังไม่ย้ายยังมีผลที่ดีเกาะตัวคุณอยู่นะครับอาทิตย์จะย้ายไปวันที่16นะครับก็มาระวังในเรื่องการเงินนะครับผมและมีดาวราหูรอรับอยู่แล้วก็มีดาวพุธที่รอรับอยู่หมายความว่าเรื่องหยิบยืมเครดิตสัญญานะฮะใครจ่ายล่าช้าหรือปัญหาอะไรเงี้ยก็มาระวังกันหน่อยในช่วงระยะนั้นนะครับชาวราศีกรกฎของคุณนั่นแหละครับผมช่วงนี้อาจจะมี ในลาภและการเงินช่วงระยะนั้นนะครับและให้ดาวอาทิตย์หลบมาก่อนนะครับก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับผม เดี๋ยวพักเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกับชาวราศีสิงห์กันนะครับทุกท่านวันนี้ก็ขอขอบคุณชาวราศีกรกฎนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ